ข้ารู้ท่านไม่ชอบขี้หน้าข้า คับใจอยู่ยากข้าจะไปเดี๋ยวนี้แหละ
ผู้หญิงข้าไม่ให้ไป
เมาชน
ท่านแม่ ข้าไม่สนว่านางเป็นโจรหรือว่าหญิงงามไม่สนว่านางท้องแล้วหรือยังแต่นางแต่งงานกับนิ่งเมาชุนก็คือผู้หญิงของข้าข้าไม่ยอมให้ใครไล่นางหรอก
เจ้าบังอาจพูดแบบนี้กับแม่เหรอเดี๋ยวนี้กลายเป็นลูกอกตัญญูไม่ต้องถามก็รู้ยายปากปีจอเป็นคนสอนเจ้าแน่ๆไม่ได้ให้นางอยู่ต่อไปไม่ได้เด็ดขาด
ข้ากับผู้หญิงรักกันจริงๆท่านอย่าพรากเราจากกันเลย
เมาชุน เจ้าโดนผู้หญิงคนนี้วางยาเสน่ห์ไม่เชื่อฟังหมอแม่ของเจ้าแล้วเหรอ
ถ้าถูกต้องไม่ว่าใครพูดข้าก็ไม่ฟังแต่ถ้าพูดผิดฮ่องเต้ตัดข้าก็ไม่สนถ้าหมอแม่จะไล่นางไป ข้าก็จะไปกับนาง
เจ้า เขา
เมาชุน
น่าโมโหไหม
เจ้าพูดถูก พ่อสนับสนุน
ย่าก็สนับสนุนพวกเจ้า
นี่ พวกเจ้า รวมหัวกันกวนโมโหข้า
อ้าวอ้าว เอาไปไรล่ะอ้าว
อกข้า
องค์หญิงองค์หญิง
จะแตกอยู่แล้ว